สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการลดน้ำและฉีดปุ๋ยแปลงผักปลอดภัย ศูนย์การเรียนรู้โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืช และสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ บ้านน้ำตกพัฒนาหมู่เจ็ด ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดประเมินสถานการณ์ ออกดำเนินการติดต่อประสานงานกับผู้นำชุมชน พร้อมสำรวจพื้นที่แนวผนังกั้นน้ำแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ชุมชนที่เสี่ยงว่าจะเกิดอุทกภัย เนื่องจากในพื้นที่ได้รับอิทธิพลมรสุม ทำให้ฝนติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยทำการประสานกับผู้นำชุมชนตลอดจนหน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อที่จะออกการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ณ ชุมชนเขตเทศบาลเมืองอำเภอสุไหงโกลก ชุมชนเทศบาลเมืองอำเภอสุไหงปาดี หมู่เจ็ด บ้านโคกสตอ ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานซ่อมผิวจราจรลูกรัง กว้าง ห้า เมตร ระยะทาง สามจุดสาม กิโลเมตร ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนา ณ พื้นที่ปฏิบัติงานบ้านจอมมณีเหนือหมู่ หก ตำบลดงมอน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ